ครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับชาวชีวิตติดเทรดอ่า นะครับ มาดูแผนงานกันนะครับ ก็อ่า รอตลาดเปิดไง <laughs> ตลาดเปิดแล้วก็มาดูแผนงานกันนะครับอ่าเริ่มจาก TFEX ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า TFEX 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 นะครับ ก็ยัง ยังอยู่ในโซนนะครับ หลุดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ หลุดรอบนี้นะครับ ทำรอบใหม่อีก นะครับ ทำเทรนใหม่ ของตัวเอง นะครับอ่า เราจะไม่หลุดกรอบ มั้ง นะครับ เราจะไม่หลุดกรอบมั้ง <laughs> มั้งนะครับอ่ามาดู อ่าโอเคนะครับโซนสำคัญโซนราคานะครับ เอาแท่งยาวนี่เลยก็ได้นะครับแปดสี่สองแปดสี่สาม นะครับ ไม่ควรหลุดเลยนะครับ ไม่ควรหลุดเลยนะครับ ถึงว่าจะไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ ถ้า อยากรักษาทรงขาขึ้นไว้นะครับ ก็ไม่ควรที่จะหลุดออกมานะครับทำเป็นเทรนไอ้นี่บ่อยๆนะครับ ช่องที่เราราคาที่ควรให้ความสำคัญนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นโซนนี้แหละครับนะฮะแปดสี่ศูนย์ นะฮะ แปดสี่ศูนย์ต้องไอ้นี่หน่อยครับ ต้องต้อง คืออะไรต้องโฟกัสกับราคาแปดสี่ศูนย์เยอะนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้ามันหลุดเทรนนะครับ มันหลุดลงมาตรงนี้ผมว่า ต้องต้องเขาเรียกอะไร ให้น้ำหนักเส้นนี้ค่อนข้างสูงเลย นะครับอ่าค่อนข้างสูงเลย เอาสีอะไรดี สีน้ำเงิน สีนี้แล้วกัน เอาให้มันแตกต่างหน่อยนะครับอ่า ดังนั้นนะครับ ขึ้นไปแล้วไม่ควรหล่นลงมาเลยครับนะฮะ ตอนนี้ตลาดเปิดอยู่นะครับ ตัวเซตเองนะครับอ่าไม่พูดถึงเซตก่อนนะครับ พูดถึงดาวโจนส์เมื่อคืนบวกร้อยกว่าๆนะครับ กลับมา เช้าๆนะครับ ตลาดปิดบวกมา สามสิบเจ็ดจุดแปดสาม จุดนะครับ ก็ อ่าไม่ได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ห้างเส็งนะครับยังเขียวๆแดงๆนะครับ ตอนนี้ ลักษณะนี้นะครับ ผู้เล่นก็ต้องไปลุ้นตลาดอื่นว่าสภาพรวมเป็นยังไงนะครับนะครับนะฮะแต่ในตลาดบ้านเรากำลังหานะฮะหาจุดยืน จะไปยืนข้างใครดีวะ <laughs> นะครับนะฮะเออไปยืนข้างใครดีวะนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าขึ้นนะครับ สูงกว่าไฮเดิมนะครับแปดห้าหกเนี่ยแต่อันเนี้ยนะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ อาจจะเป็นเทรนใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าตราบใดถ้ายังไม่ขึ้นมาบนโซนนี้นะครับ โอกาสที่จะโดนทุบ ร่วงลงไปค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ นั้นก็ให้ความระมัดระวังนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่แปดสี่ห้านะครับ จุดที่คิดว่าควรไม่ควรจะหลุดเลยนะครับแปดสี่สอง แปดสี่ศูนย์นะครับ ถ้าหลุดมานะครับ เสียภาพเลยนะขาขึ้นนะครับ อีกครั้งแล้วมันจะหลุดอีกแล้วนะครับ ก็หมายความว่ามันไม่แข็งแรงครับพี่ๆนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ ลงข้างล่างด้วยความเร็ว นะครับอ่ะก็ดูต่อไปนะครับ แผนก็ยังมองนะครับ ยังมองยังเชียร์ยังเชียร์ขึ้นอยู่นะครับ ยังมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ถ้าหลุดสองโซนนี้นะครับแปดสี่สองแปดสี่ศูนย์อ้าวอย่ารีบลงมา <laughs> นะครับนะฮะก็อาจจะต้องมีกลับหน้า short กันเกิดขึ้นนะครับอ่า โอเคนะครับ ดูเสร็จแล้วก็มาดูปู นะครับสิบโมงแล้ว นะครับ ปูก็ยังส่งขาขึ้นแหละครับ นะฮะเหมือนเซตเลย นะครับ ยังทรงเดียวกันนะครับ แต่ราคาที่ไม่ควรจะหลุดครับ หนึ่งสามเจ็ดเจ็ดโซนนี้เลย นะครับผมให้สองโซนเลย นะครับเผื่อฉลับมากินตับเรานี่อ่าโซนสุดท้าย อ่าหนึ่งสามเจ็ดสี่ นะครับ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปเลยนะครับ ไม่ควรที่จะมา test low นี่แหละนะครับ แต่ถ้าหลุดก็อ่าบันเทิงครับพี่ๆ <laughs> นะครับ ภาพรวมยังมองขึ้นครับ แต่ถ้าหลุดตรงนี้ไม่สวยละนะครับอ่า มาดู Bitcoin Bitcoin นะครับ Bitcoin นะครับเหวี่ยงดี นะครับเหวี่ยงดีเหลือเกิน อ่าเหวี่ยงดีเหลือเกินนะครับอ่าก็ยังไปส่งขาขึ้นครับ <coughs> แนวรับนะครับ แนวรับถ้าหลุด ซี ดี ซี นะครับ เป็นแนวรับทั้งหมดเลย นะครับนะเป็นแนวรับทั้งหมดเลยนะครับ อ่าหลุดปุ๊บแท่งปิดโซโล่ได้เลยนะครับ L นะครับ ยังมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ยังมองเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ก็ใช้ลักษณะแบบนี้ครับนะฮะแล้วก็จะมีข่าวติดๆกันด้วยนะครับ น่าสนใจนะครับสะบัดไปสะบัดมานะฮะเล่นข่าวนะครับอ่ามาดูทองคำ นะครับ <coughs> หลังจาก นะครับ หยุดไปวันหนึ่งนะครับ หยุดโพสไปวันหนึ่งนะฮะโดนทุบ <laughs> ทุบขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึงกลับขึ้นมานะฮะอ่า ทำกำไรครับ น่าจะมีการ ทำกำไรเกิดขึ้นนะครับ น่าจะมีการทำกำไรเกิดขึ้นนะครับเพราะขึ้นมาค่อนข้าง ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับ ขึ้นมาค่อนข้างสูงพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นอ่ามันก็ต้องมีการแบ่งทำกำไรเกิดขึ้น นะครับ ก็มาดูว่าโซนนะครับ ที่เคยเป็นไฮนะครับ จะกลับขึ้นมายืนได้ไหมนะครับ เพื่อรักษาตกขาขึ้น นะครับ แต่ถ้ากลับไปยืนไม่ได้แล้วก็ อ่า จะได้เปรียบมากๆเลยครับพี่บี้นะฮะเนี่ยต้องขึ้นมายืนโซนนี้เลยนะครับ ก็วันนี้วันที่สิบสี่นะครับ อ่า มีข่าว จะมีข่าวนะครับ มีข่าว อ่า ทุ่มสามสิบ นะครับ วันที่สิบห้าก็มีข่าว นะครับ อ่าเพราะนั้นมาดูกันว่า S-Speed นะครับ จะทำให้ราคามันแกว่งได้แค่ไหนนะครับอ่าราคาให้แกว่งได้แค่ไหน หรือว่า S-Speed ที่มันออกมา มันจะ ดันนะฮะ จะดันทองกลับขึ้นไปข้างบนอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ก็ต้องลุ้นในโซนนี้แหละครับพี่ นะครับหนึ่งเจ็ดหก สองหนึ่งอ่าสองหนึ่งเจ็ดหกสองหนึ่งแปดห้านะครับโซนนี้เลยสิบจุด นะครับ ต้องลุ้นให้มันกลับขึ้นไปนะครับ ขาขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นขาลง มันก็จะไม่ขึ้นไปยืนแข็งๆได้อีกเลยนะครับอ่าโอเคนะครับ ภาพรวมก็แค่นี้ครับนะฮะอ่าก็ระมัดระวังครับพี่ๆนะครับทุกการเข้าก็ควรติด stop loss ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ